เธอไปเรียนมาเหรอพี่ว่าเออพี่ว่าเธอ
หาแล้วคุณมาโชว์กล้ามตรงนี้อะไรเนี่ย
อะไรพาไปต่อดิ
ก็
เธอเรียนเธอไปเรียนมา
เผื่อทำงานไง
อ๋อพี่ว่าทำไมเธอตัวนี่
เออ
เผื่อทำงานไงเผื่อเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย
ลง เออ เออให้มันได้สิให้มันได้อย่างนี้สิ
อืม เออ
<laughs> ครับ
ครับผม
เอาเรื่องงานก่อนเหรอ อ่ะโอเคได้อ่ะพูดมาไปค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วงนี้หลังกลับมาซีรีส์จบงานก็รัวรุมๆเลย
ผม โอ้โห
เจอกันทุกวันเลย
เจอทุกวัน
ช่ำๆแบบวันนี้แหละ
เจอทุกวันเลยอ่า
เดือนนี้เดือนนี้ฉ่ำมากแล้วก็คือตอนนี้เราพวกเราไปเอเชียทัวร์อยู่แล้วก็ไปที่แรกมาแล้วที่ฮ่องกงครับแฟนๆก็ตอนต้อนรับกันดีมากที่สนามบินแล้วก็ตามไปที่งานกันเยอะมากเต็มเลยแล้วก็
อ่า อ่า
ที่ต่อไปเป็น Japan
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
Japan ไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็
ก็น่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นเหมือนกัน เช่นเดียวกับที่ฮ่องกง
อืม
อ่า
อ่า
อ่าเรารอไปเจอกับทุกๆคนอยู่แล้วอ่า
ครับ คือคือต้องบอกเวลาเราไป แต่ละที่เนี่ยมันมันจะมีความแตกต่าง แตกต่างกันมากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเล่น performance แต่ว่าสดๆอย่างเงี้ยแล้วแฟนๆเนี่ยเขาก็จะ react คนละแบบกันในแต่ละที่
อ่า
ใช่ และด้วยความไปเรื่อยของเรานี่แหละ มันก็เลยทำให้มันไม่เหมือนกัน
ไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ไปเรื่อยคู่นี้ไปเรื่อยอยู่แล้ว
อ่ะคุณพาไปไปเรื่อย
ครับ
อยู่แล้ว
ก็คือแม้แต่จะเดินสายแล้วแต่ว่าแฟนๆชาวไทยก็ยังมีโอกาสได้เจอยังออกอีเวนต์เรื่อยๆอยู่
ยังเจอ
ใช่ก็ได้เจอครับเพราะว่า
เดือนนี้ช่ำ
ก็เหมือนเราไปเอเชียทัวร์มีช่วง แล้วก็จะมีแบบช่วงที่กลับมาก็มาเจอกับแฟนๆตามอีเวนต์ต่างๆครับ
ว่า
ครับ
ออกงานฉ่ำแล้วได้พักบ้างไหมคะ
เออจัดการกับชีวิตยังไงกันสองคน
อือหือก็ค่อนข้างอยู่ระดับหนึ่ง
นี่คนนี้ดีกว่าคนนี้มีมีเรียนด้วยมีเรียน
เออใช่
โอ้โห หนักอยู่ ก็พยายามไป เข้าเข้าที่มัน
ทำได้
เอาให้รอดไม่ F ฝึไม่ F ฝึแบบนั้น
ไม่ไม่เอฟ
เออก็อาจจะต้องมี drop ออกบางตัวครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ไหวเกินไป
อืม คือแม้กระทั่ง
ครับ
อย่างนี้ก็ไม่ตก
จบซีรีส์จบแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างที่จะแบบเออไปทุ่มกับการเรียนได้อย่างนั้นเหรอครับ
มันมันจบเปล่าไม่รู้นะมันแบบมันก็มีงานเยอะต่างๆนานาไปเรื่อยๆ
อะไร อ่า
เออ
ก็คือเราก็คือยังยืนยันเหมือนเอางานในวงการ
ไม่เกี่ยว
เป็นหลักก่อน
เป็นหลักก่อน
ก็เหมือนอยากจะ เอ่อเรียกว่าอะไรทำเต็มที่กับโอกาสที่ได้รับมาครับ
อืม
ครับ
อย่างนี้พอเรา drop แล้วมันจะจบไม่พร้อมเพื่อนไหมภูหรือไง
ที่เป็นเออ ใช่
ก็อาจจะมีแบบไป อัดตอนช่วงในท้ายเพราะเหมือนแบบพวกปีสูงๆก็อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่มัน เออเรียกว่าอะไรหน่วยกิตเหลือแบบยังได้อาจจะไปอัดเอาช่วงนั้น
แบบอืม
ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงนั้นงานรุมอีกล่ะ
เออถ้ายัง
โอ้โ
เออเธอจะทำยังไง
อยู่อ่ะถึงตอน
ห
ภูเออ
นั้นก็ยังมีอยู่
ก็ ตามยถากรรม
ปรึกษาคนนี้ปรึกษาคนนี้ไหมเขาแบบมีประสบการณ์เยอะ
อ่ะ
คุณมาช่วยผมเรียนดีกว่าวิศวะ
เออเออ
เลย <laughs> ไม่ตอนนั้นผมผมงานยังไม่ได้เยอะขนาดนี้ไงก็ไม่รู้จะช่วยยังไงเหมือนกัน
เออ แต่เขามีประสบการณ์จัดการชีวิตได้ดีนะ
อ่า
ก็ ต้องต้องแบ่งเวลาแหละครับเพราะว่าตอนนี้เอาตรงถึงผมไม่ได้เรียนเนี่ยก็ไปฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหาเวลามา gap ช่วงว่างๆหรือว่าไปเรียนร้องเพลงไปเรียนเต้นอะไรเงี้ยเราเราไม่รู้เราจะได้ใช้ตอนไหนเผื่ออนาคตเรา เผื่อมีนักข่าวมาเพิ่มมากกว่าเดิมจำนวนมากขึ้นเราอาจจะต้องไปเต้นโชว์ที่ไหนหรือ
เออ
อ่า
เปล่าอะไรอย่างนี้ ครับ
นี่ก็แสดงว่าช่วงนี้ก็เตรียม body อย่างดีเลยดูแลร่างกายอย่างดีเลย
อ่าก็แม่เขาพูดแล้วว่า
train อยู่แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
แม่ไม่ปล่อยให้เหงา
เอ
อ่า
ลูกก็เลยเตรียมพร้อมเพื่อทำงานพร้อมแม่ชอตแหละครับ
อ มันต้องไม่เหงาอยู่แล้ว มันต้องหวาว
เออ
ชวนเขาไปด้วยด้วยเวลาไปไปยิม
น้องน้องน้องเขา train กับพี่คนหนึ่งส่วนผมก็ train อีกคนหนึ่ง
อ่า
อืม
ครับผม
ตอนนี้ได้ได้อย่างที่เราชอบยัง body
โอ้ยังครับเพิ่งเริ่มเองแต่แต่ว่าอยากให้ดีกว่าเรื่องเดิมครับอยากให้ดีกว่าเอ่อที่ที่ผ่านมาแล้วก็ถ้ามีโอกาสโปรเจกต์หน้าเนี่ยจะให้ <laughs> หนูหนูก็น่ารักเกินอ่ะ
อ่า เออ
นั่นแหละก็จะให้ดีกว่าเดิมแล้วก็ให้ว้าวกว่าเดิมครับ
ครับผม
อย่างโปรเจกต์นี่คือทางค่ายวางไว้บ้างอย่างของเราคู่เรา วางไว้อีกหรือยัง
เว้ยไอ้อันนี้อันนี้เราถามมานะเนี่ย ก็ก็อย่างที่พี่ชอตบอกไปครับก็
ไม่รู้ ผมพูดไปแล้ว
ก็นั่นแหละครับก็มีแน่นอนแต่แค่ต้องรอกันอีกสักอึดใจเดียวอ่า
อืม
อึดใจจริงๆอึดใจจริงๆ
ไม่นานหรอกไม่นานแบบแป๊บเดียวขอเวลาทำงาน <laughs> มันค่อนข้างจะแน่นคิวค่อนข้างจะแน่น
เอาเวลา มันจะมีเวลาหายใจกันไหมอะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
คือคือถ้าถ้าทุกอย่างเริ่มจริงๆเนี่ยน่าจะน่าจะยุ่งกันมากๆเพราะว่าเราก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ถ้าโปรเจกต์ใหม่เริ่มเนี่ยก็คงต้องซัดโปรเจกต์นั้นไปด้วยเริ่มใหม่แบบเหมือนเริ่มศูนย์เลยอะเพราะว่ามันก็
อ่า
เหมือนทำแบบหลายๆอย่างแบบไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอดี
อืม พร้อมๆกัน
อ่า
ทุก
ครับ
ทุกแบบช่วงเวลาอ่า
อย่างตอนนี้เรามีชื่อเสียงแล้วเรามีวิธีเป็นการจัดการแฟนคลับให้อยู่เป็นระเบียบเรียบร้อยยังไงกันบ้างเลย
มีชื่อเสียงเหรอ
เออ
ก็ดูสิเนี่ยเราดูสิเนี่ย
ไม่แฟนคลับแฟนคลับเธอเยอะอะไรเงี้ยเออ
แฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเอาจริง
อย่างด้อมเรามีวิธียังไงบ้าง
ด้อมผมผมรู้สึกว่าอยากให้แบบ เหมือนแฟนๆด้อมตั้งแต่แบบจุดจุดเริ่มต้นที่แบบคนที่เข้ามาก่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วคนที่เข้ามาทีหลังเงี้ยให้แบบรักกันแบบคนมาก่อนก็อาจจะแบบช่วยๆอะไรกันอย่างเงี้ยครับอยากให้รักกันทั้งด้อมเหมือนที่มารักพวกเรา
ไปเจอเหตุการณ์ที่แบบเคาน์เตอร์
เพราะว่าการมีทุกคนอยู่พร้อมกันแบบ
การแต่ง
เยอะขนาดนี้มันดีมากๆสำหรับเราครับ
ครับ
ไม่ต้องการ อย่างอย่างพวกเราคู่เราเคยมีเจอเหตุการณ์แบบคู่อื่นเขาบ้างไหมที่แบบว่าเฮ้ยมีตามถึงบ้านนั่นนู่นนี่ไปเฝ้าหน้าบ้านอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
บางคนแบบ
อืมก็
ไม่มีนะ
อืม
อืม
ยังไม่เจอใช่ไหมยังไม่เจอ
ไม่ไม่ไม่มี ก็ขอว่าอาจจะไม่มี
<laughs>
เออ
เออ
ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าแบบเรียกว่าอะไรอ่ะแฟนๆแบบแฟนๆของผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ
อืม
น่ารัก
เข้าใจเหมือนแบบใช้ชีวิตแบบ
อืม
อะไรของเราประมาณนี้ครับก็ขอบคุณจริงๆที่แบบเข้าใจว่าแบบเออพวกเราก็เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็
อ่า อืม
เหมือนผมอะยังมีแบบชีวิตมหาลัย
อ่า
ตอนแรกก็แบบ เรียนไงแล้วตอนนี้มีงานมาด้วยก็ค่อนข้างจะเหนื่อยมากก็ขอบคุณที่คอยยังคอยสนับสนุน support ไปเรื่อยๆครับ
เขาเขามีพื้นที่ให้เราเหมือนกันไม่ใช่แบบว่าตามตีตลอดเวลา
ขอบคุณจริงๆครับ ใช่เหมือนเขา ใช่เหมือนเขาแบบคอยแบบเต็มที่กับเวลาแบบมีงานกับเราแต่ แบบพื้นที่ส่วนตัวเวลาส่วนตัวเขาก็แบบเว้นระยะห่างให้เราเข้าใจครับขอบคุณจริงๆครับ
แต่อย่างก่อนหน้านี้พาเวลเหมือนมีแบบที่ออกอีเวนต์แล้วมีคนไปโดนหน้าหรือโดนอะไรพาเวลแล้วใช่ไหม
มันมีคนจู่โจม
อ๋อ
อืม
อันนั้นอันนั้นน่าจะผมไม่แน่ใจว่าไม่ไม่น่าจะใช่แฟนคลับหรอกน่าจะเป็นคนแถวนั้นครับแล้วเขาเหมือน
ไม่
อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกครับคืออาจจะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเขาผมว่าเขาไม่ได้คิดจะทำร้าย
เออเราต้องระมัดระวังมากขึ้นไหมพอเวลาไปอย่างนั้นแบบว่าเออจังหวะออกงาน
เวลาออก
ก็อาจจะต้อง ต้องระวังขึ้นเพราะว่าเวลาเราเดินเนี่ยเราอาจจะบางทีผมก็อยากทักทายแฟนคลับแต่ว่า
ใช่ผมก็แบบไปไปเรื่อยกับทั้งสองฝั่งอาจจะไม่ได้ดูครับก็
ครับ คือผมอยากอยากทักทักทายแฟนคลับแต่เวลาเดินไปเนี่ย เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ระวังอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราต้องมีการเยอะ แบบคนดูแล
ฮะเออ
เออมีการ์ดมีมีคอยดูแล
เวลาเวลาเดินอะไรอย่างเงี้ยต้องมี
อันนี้ก็คิดอยู่ว่าก็อาจจะต้อง
อืม แม่แม่ว่าไงก่อนแม่เป็นห่วงขนาดไหนก่อน
แม่เขาเป็นห่วงแหละเขาเขาก็ตอน
เออ
อันนี้แม่พี่ชอตพี่เอสเขาว่ารับฟังแบบ
อ่า
feedback จากแฟนๆทุกคนอยู่ครับก็
อืม
เรื่อยๆกำลังปรับตัวก็เข้าใจพี่เขาสองสองคนก็ใหม่ระดับหนึ่ง
อ่า เออ
กับวงการที่เขาพูด
ครับ
ก็ นั่นแหละครับ ก็ขอบคุณจริงๆสำหรับแฟนๆทุกคนแล้วกัน
อ่า
หนูเป็นอะไร
เออเออ
หนูเขินพี่เหรอ
วันนี้ค่อนข้างร้อนเนาะวันนี้ค่อนข้างร้อน
อ๋อหนูร้อน <laughs> โอเค
อ่ะโอเคนะเขาแรงพี่แล้วครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ได้ครับ
เขาแรงพี่แล้ว พี่ยังมีมีเรื่องจะคุยกับหนูอีกนาน
โอ้โหกล้องพี่หน่อยภู
ให้พี่คุยพี่คุยอีกชั่วโมงหนึง
พูห์พาเวลกล้องพี่ครับภูครับ
แม่ไอ้มีบอกมาตรงนี้เหอะถ่ายได้ข้างๆกันหน่อยนะมาถ่ายด้วยกันเออ
หนึ่งสองสาม พาเวลโอเค
พี่ต่อมาอย่าเพิ่งไปนะลูกหนึ่งสองสาม อีกทีค่ะแนวนอนค่ะอ่ะพูดว่า
นะ
มามา
มาหาพี่ทีลูกหนึ่งสองสามเออดีงามลูก
กล้องไหนนะครับกล้องนี้ พี่ต้องฝากถ่ายรูปไหม
พี่เอสพี่ชอต
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
ได้ ครับผม ครับผม เอาข้างบนก่อน รูปแล้วเราเดี๋ยวเราไล่มาฟ้า
อ่ากล้องนู้นกล้องนู้น
มา
ครับ อันนี้นะครับโอเคครับ
ได้ครับ
ได้ครับ จ้า